ถ้าเราดูจากด้านนอกนะครับ เราก็จะไม่รู้เลยแล้วเราก็จะซื้อตัวที่ถูกกว่า สวัสดีครับวันนี้พบกับมหาชนีในเรื่องเกี่ยวกับปลั๊กพ่วง Randy นะครับปลั๊กพ่วง Randy นะครับปัจจุบันนะครับทำตลาดคนรู้จักกันอย่างกว้างขวาง เพราะว่ามีขายอยู่ทุกห้างสรรพสินค้านะครับ เริ่มแรกเนี่ยเขาจะไปขายในพวกโลตัสอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีทุกห้าง ในส่วนของปลั๊กพ่วง Randy นะครับเป็นปลั๊กที่ได้มาตรฐานนะครับมอก.แรกๆเลยนะครับที่มีมอก.ปลั๊กพ่วงในประเทศไทย หลายคนนะครับซื้อปลั๊กพ่วง Randy นะครับโดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปลั๊กพ่วง Randy เนี่ยมีรุ่นกันไฟกระชากนะครับที่ผมอยากแนะนำปลั๊กพ่วง Randy เนี่ยเขาทำมาหลายรุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดารุ่นกันไฟกระชาก แต่ว่าด้วยราคาเนี่ยครับถ้าเป็นรุ่นกันไฟกระชากเนี่ยจะมีราคาที่สูง แต่คนเนี่ยจะไม่ทราบว่ามันดียังไงนะครับ เพราะว่าดูด้วยตาเปล่านะครับ ก็ไม่ได้เห็นเลยว่าแตกต่างกันยังไง มหาชนีนะครับจะมาแนะนำนะครับว่า ทำไมถึงแนะนำให้ซื้อปลั๊กพ่วงกันไฟกระชากของ Randy และเหมาะกับการใช้อุปกรณ์อะไรครับ ถ้าเราไปตามห้างสรรพสินค้านะครับ เราก็อาจจะเห็นปลั๊กพ่วง Randy แบบนี้นะครับ ที่ขายกันทั่วไป แต่ว่าถ้าเป็นตามห้างเราอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ที่เป็นรุ่นกันไฟกระชาก รุ่นกันไฟกระชากนะครับเขาจะมีเป็นรูปสายฟ้าตรงนี้นะครับ ป้องกันฟ้าผ่า 12,000 โวลต์นะฮะเดี๋ยวผมจะมาแกะด้านในให้ดูนะครับว่าตัวปลั๊กพ่วง Randy เนี่ยที่เป็นรุ่นกันไฟกระชากเนี่ยมีความแตกต่างกับรุ่นธรรมดาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะดูด้านในนะครับ ตัวที่เป็นกันไฟกระชากนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะมีสกรีนไว้นะครับว่าป้องกันไฟกระชากนะครับ ป้องกันฟ้าผ่า แล้วก็มีจำนวนโวลต์นะครับ ตัวนี้อยู่ด้านหน้าเลย หลังจากที่เราแกะมานะครับ ด้านในนะครับเขาก็จะเป็นคล้ายๆกับปลั๊ก Randy รุ่นธรรมดานะครับ แต่มีแผงวงจรอยู่ตรงนี้นะครับ มีแผงวงจรอยู่ตรงนี้ 1 จุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าแผงวงจรตัวนี้คือวงจรอะไรนะครับ หลังจากที่แกะมานะครับ เราจะเห็นตัว MOV 3 ชุดนะครับ ซึ่ง 3 ชุดเนี่ยตัวที่เป็นแผงวงจรตัวเนี้ยเขาจะกันกระชากได้ 3 ทางนะครับ LN นะครับ NG LG อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟแสดงสถานะว่าตัวนี้นะครับ ถ้ายังมีไฟติดอยู่แสดงว่าระบบกันไฟกระชากยังคงทำงานอยู่นะฮะมีการเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างสาย G สาย L สาย N นะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนนี้แล้วก็ทำให้สามารถกันกระชากได้ 3 ทางเลยนะฮะ แล้วก็จะมีเนี่ยครับที่เห็นขาวๆตรงนี้นะครับ เป็นซิลิโคนที่เอาไว้ว่าเวลามีความถี่สูงๆแล้วจะทำให้ยึดติดแล้วทำให้ไม่เกิดเสียงสั่นนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวมหาชนีจะเปิดให้ดูปลั๊ก Randy ที่ไม่มีกันกระชากนะครับ ว่าด้านในจะเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้นะครับหลังจากที่เราแกะมานะครับปลั๊กพ่วง Randy ที่ไม่มีวงจรกันไฟกระชากนะครับ เมื่อเราแกะมานะครับ เราก็จะเห็นว่า เป็นปลั๊กที่คล้ายๆกันนะครับ เดินสายคล้ายๆกัน แต่ว่าจะไม่มีแผงบอร์ดนะครับที่ติดไว้ตรงนี้ ไม่มีบอร์ดวงจรกันไฟกระชากนะฮะ ก็จะเป็นปลั๊กที่เข้าตัวเบรกเกอร์ตัดไฟนะครับ แค่นี้เลยนะฮะ เห็นไหมครับว่านะครับความแตกต่างนะครับ ระหว่าง ปลั๊ก Randy ที่มีวงจรกันไฟกระชากสูงนะครับ กับปลั๊ก Randy ที่ไม่มีกันไฟกระชากทีนี้จะแนะนำนะครับในเรื่องของระบบกันไฟกระชากนะครับ ไฟกระชากก็คืออย่างเช่นฟ้าผ่าตู้มเข้ามาเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ โดยตรงแล้วก็ทำให้เมนบอร์ดเสียอะไรพวกนี้นะครับ ในเรื่องของกันไฟกระชากนะครับ ถ้าเป็นปลั๊กที่มีระบบกันไฟกระชาก ตัวกันไฟกระชากของตัวนี้นะครับ แนะนำนะครับว่าต้องต่อปลั๊กเข้ากับ ground คือบ้านจะต้องมีสายดินจะใช้งานตัวกันกระชากได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะ หลังจากที่มีฟ้าผ่าเข้ามาตู้มนะครับ ตัวที่เป็น MOV ตัวนี้ซึ่งมีความต้านทานนะครับ จะรับไฟชั่วขณะหนึ่งนะครับแป๊บเดียวนะฮะหลังจากนั้นนะครับมันก็จะรีบหานะครับตัวค่าศักย์ไฟฟ้าที่ต่ำที่สุดก็คือสาย ground แล้วก็จะรีบถ่ายไฟที่เกินเข้ามาครับลงดิน เรื่องของไฟกระชากนะครับ นอกจากฟ้าผ่านะครับ ก็จะมีอย่างเช่น พวกหม้อแปลงระเบิดรถชนเสาไฟฟ้า หรือมีการระเบิดขนาดใหญ่ในพื้นที่ไฟฟ้าใกล้ๆนะครับ ก็จะป้องกันเรื่องของไฟกระชากเข้าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ในส่วนคำแนะนำนะครับว่าอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับที่เหมาะสมกับการใช้พวกปลั๊กกันไฟกระชากนะครับ อย่างเช่น 1 เลยนะครับคอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์แนะนำนะครับใช้กับปลั๊กกันไฟกระชากนะครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์เราเนี่ยมีมูลค่าสูงนะฮะถ้าสมมุติว่ามีกันไฟกระชากนะครับก็จะช่วยป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับที่มีพวกเมนบอร์ดแผงวงจรนะครับ อย่างเช่นทีวีนะครับกล่องดิจิตอลหรือว่าพวกที่เป็น ตู้เย็นนะครับที่เป็นเครื่องซักผ้าแนะนำนะครับว่าใช้กับพวกที่เป็นปลั๊กกันไฟกระชากจะตอบโจทย์ได้อย่างดีครับ